สวัสดีนะครับเพื่อนๆ สวัสดีตอนเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตสภาพอากาศ ของจังหวัดเจียงใหม่นะครับ เฮาเนี่ยยังต้องอัปเดตนะครับ เพราะว่าเฮาอยู่ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่อการจะเกิดน้ำท่วมนะครับเพื่อนๆนะ แต่คืนนี้ฝนก็ตกวันค่ำเลยนะครับ เช็คที่แอปพลิเคชันเขาบอกว่าฝนตกกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้เฮาก็ดีอกดีใจนะครับ ว่ามันบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะครับผม อ่า น้ำก็จะนองนะครับ ช่วงนี้ทำไร่ทำสวนนี่ก็ต้องว่างเว้นไปก่อนนะครับ อ้ายโจ๊กกับพี่แอนนี่คือ อ่า ต้องได้ว่างเว้นแต่ๆเลยนะครับ เพราะว่าพื้นที่บ้านเฮาเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ที่เหมือนกับว่าเป็นแอ่งกระทะนะครับ อ่า น้ำก็จะนองๆแบบอีสักเล็กสักน้อยนะครับ อ่า พืชพันธุ์ไม้ของเฮามีความเขียวดี แต่ถ้าน้ำขังแบบนี้หลายๆวันนี่นะครับ ก็จะเกิดนี่เลยนะครับ อย่างต้นพริกนี้นะครับ ก็จะเฉาๆนะครับ อันนี้น้ำขังมาสักสองวันแล้วนะครับ อ่า ขังรถขังรถต้นหอมนะครับ ก็มีหั่นนะครับ แต่สิ่งที่ขึ้นดีที่สุดก็คือหญ้านะครับ ดึงออกจนก้ายนะครับเพื่อนๆ นะนะครับ ส่วนต้น อ่า นี่นะครับพริกขี้หนูนี่ก็ยังจะ มีชีวิตรอดอยู่นะครับ เอาไปเดินสำรวจตรงจุดอื่นก่อนนะครับ หญ้านี่ก็เอาบัตตันแต่ๆเลยนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะมีเครื่องตัดหญ้านะครับ ตัดกัน สามวัน สี่วันครั้งนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับ แล้วก็น้ำก็เริ่มเอ่อมานะครับ แต่สถานการณ์แบบนี้นะครับ เช็คที่ระดับน้ำปิงนะครับ ที่ เว็บไซต์นะครับ มันบอกว่าจุด พี หนึ่ง เนี่ยนะครับ เป็นจุดที่อ้ายโจ๊กกับพี่แอนต้องเฝ้าระวังที่สุดนะครับ ยังอยู่ใน ระดับที่สองเมตรนะครับ ตอนที่น้ำท่วมนะครับ มันอยู่ที่ระดับ สามเมตรสี่สิบ สามเมตรหกสิบ นะครับ ตอนนั้นคือมันท่วมนะครับ ท่วมจนถึงตรงนี้นะครับ ระดับน้ำท่วมถึงถึงตรงนี้นะครับ อ่า โดย โดยประมาณนะครับ โดยประมาณนะครับ ก็น่าจะอยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับ สำหรับพื้นที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ หนึ่งเมตรนะครับ อ่า นะครับ เราก็ต้องคอยเฝ้าระวังต่อไปนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นมะม่วง อาร์ ทู อี ทู นะครับ อ่า เราก็ทำการห่อไว้ ผมว่าปีนี้จะได้กินก่อนนะครับ อ่า นะครับ ก็เป็นเจ้าอันสดใสของเฮานะครับ แถมวันหนึ่งนะครับ อ่า ตรงเมฆฝนก็มีมืดครึ้มนะครับ มันบดบดมืดมืดนะครับ เพื่อนๆ ก็จะมีความสว่างอยู่สักเล็กสักน้อยนะครับ ก็ยังมอกได้ลุ้นนะครับ ลุ้นนี่คือลุ้นน้ำจากฝั่งของเจียงดาว แล้วก็ฝั่งของดอยสุเทพนะครับ ว่าจะมาสมทบเพิ่มเติมที่น้ำปิงกอนะครับ แต่ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวตัง เอ่อ หางดงสะเมิงด้วยนะครับ หางดงสะเมิง แล้วก็แม่วางนะครับ ฝนตกหนักรู้สึกว่าน้ำไหลนะครับ ผม โดยเฉพาะอุทยานแห่งชาติออบขานนะครับ ก็จะมีน้ำไหล ลงมานะครับ ผมท่วมหมู่บ้านนะครับ อ่า นี่นะครับ ผมก็จะเป็นบรรยากาศยามเช้าของบ้านเฮานะครับ ถือว่า เอ่อ มีสิทธิ์ มีลุ้นมีเหลือมนะครับ มีลุ้นมีเหลือมว่ามันจะท่วมนะครับ อ่า แต่ก็มาแน่นะครับผมเฮาเอาอย่างแน่เอาอย่างนอนกับฟ้าฝนมาได้หรอกครับเพื่อนๆนะนะครับผมก็จากกันนะครับผมก่อนก่อนจากกันนะครับก็ฝากต้นนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวทักทายเพื่อนๆก่อนนะครับหัวจะฟูๆหน่อยนะครับเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวเจ้าจะขอปิ้นตัวก่อนนะครับก็สวัสดีทักทายเพื่อนๆทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้กันและกันตัวนะครับอ่าพื้นที่ในน้ำท่วมพื้นที่ในน้ำป่าไหลหลากก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับไว้เจอกันใหม่ในรอบหน้านะครับสำหรับรอบนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับขอบคุณแรงใจนะครับ